นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง บุตรเจ้าป่าผู้ซุกซน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้มีอาชีพตัดไม้เพื่อใช้เป็นฟืนในยามที่อากาศหนาว เขาอาศัยอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยพ่อค้าผู้ร่ำรวย ชายชราเป็นเพียงครอบครัวเดียวที่มีฐานะยากจน แม้เขาจะขยันตัดไม้ไปขายให้บ้านพ่อค้ามากแค่ไหน แต่เขาก็มักจะโดนกดราคาไม้ที่เขานำไปขายเสมอ นั่นทำให้ครอบครัวของชายชราไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เสียที วันหนึ่ง ฤดูหนาวมาถึงอีกครั้ง ชายชราตั้งใจที่จะตัดไม้ให้ได้มากๆ เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในฤดูหนาว เขาบอกให้ภรรยาอบขนมปังข้าวโพดให้เขาเอาไปไว้กินในระหว่างตัดไม้ เพื่อที่เขาจะไม่ต้องกลับมากินอาหารเที่ยงที่บ้านให้เสียเวลา ภรรยาอบขนมปังข้าวโพดให้เขาสามก้อน แล้วชายชราก็เดินเข้าป่าไปตัดไม้ เขาตัดไม้ไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเอง มีเด็กชายคนหนึ่ง เข้ามาด้อมๆมองๆชายชรา เด็กชายเดินตามกลิ่นของขนมปังข้าวโพดในกระเป๋าที่ชายชราแขวนไว้ที่ต้นไม้ ในที่สุดเมื่อชายชราเผลอ เด็กชายก็แอบกินขนมปังข้าวโพดของชายชราจนหมดแล้ววิ่งหนีไป เมื่อวิ่งไปได้ไม่ไกลนัก อยู่ๆก็มีเถาวัลย์เลื้อยขึ้นมาพันขาของเด็กชาย ทำให้เขาล้มลง พร้อมกับเสียงดังที่พูดด้วยความโมโห เสียงนั้นตำหนิที่เด็กชายกินอาหารของชายชราผู้น่าสงสาร นอกจากเขาต้องทำงานหนักแล้ว เที่ยงนี้เขายังต้องอดอาหารอีกด้วย เด็กชายได้ยินดังนั้นก็พูดจาเสียงอ่อยๆด้วยความรู้สึกผิด แท้จริงแล้วเด็กชายคนนี้เป็นบุตรของเจ้าป่า เขามีพละกำลังมาก ฉลาด และค่อนข้างซุกซน เจ้าป่าเห็นลูกชายของตนสำนึกผิด จึงให้เขาไปอยู่กับชายชราเพื่อทำงานชดใช้ขนมปังที่กินไปเป็นเวลาสามปี เด็กชายเดินไปหาชายชรา แล้วบอกเจตนาที่ต้องการช่วยงานชายชราเป็นเวลาสามปี ในตอนแรก ชายชราไม่ได้เอาความที่เด็กชายแอบกินขนมปังของเขา แต่เมื่อเห็นเด็กชายยืนยันว่าจะอยู่ช่วยงานให้ได้จึงยอมรับ เด็กชายช่วยชายชราตัดไม้ ด้วยพละกำลังที่มหาศาล เขาตัดไม้ได้จำนวนมากในเวลาแป๊บเดียว จากนั้นเด็กชายแบกไม้ทั้งหมดไปที่บ้านชายชรา เขาผ่าไม้เป็นซีกๆ มัดรวมเป็นกองๆอย่างว่องไว จากนั้นพวกเขานำฟืนที่ผ่าไปขายให้พ่อค้าในหมู่บ้าน และก็เช่นเคย พ่อค้าพยายามกดราคาไม้ฟืนของชายชรา แต่คราวนี้เด็กชายไม่ยอม เขาเห็นว่าราคาที่พ่อค้าให้ต่ำเกินไป จึงไม่ยอมขายให้ พ่อค้าจึงปิดประตูใส่หน้าชายชราและเด็กชาย ด้วยมั่นใจว่าอีกหน่อยทั้งสองต้องกลับมาอ้อนวอนขายไม้ฟืนให้ตน ถึงตอนนั้นตนจะกดราคาให้ต่ำลงกว่าเดิมอีก แต่ทว่าเด็กชายบอกชายชราให้ไปนั่งอยู่บนกองไม้ฟืน จากนั้นเขาก็แบกฟืนและชายชราวิ่งปรูดไปยังเมืองถัดไปอย่างว่องไว เมืองถัดไปนั้นเป็นเมืองเศรษฐีผู้มั่งคั่งเช่นกัน และเพราะเมืองนี้อยู่ห่างจากป่าไม้มาก ไม้ฟืนจึงมีราคาค่อนข้างสูง เด็กชายขายไม้ฟืนที่แบกมากองใหญ่หมดภายในพริบตา ชายชราตกใจมาก เขาไม่เคยมีเงินมากมายขนาดนี้มาก่อน เขาซื้อเสบียงและของใช้ที่จำเป็นสำหรับฤดูหนาวจากในเมืองนี้ และกลับบ้านไปอย่างมีความสุข ฤดูหนาวนี้ ชายชรา ภรรยาและเด็กชาย มีอาหารอุ่นๆกิน มีฟืนเพียงพอตลอดฤดูหนาว ผิดกับบ้านพ่อค้าที่รอแล้วรอเล่า ชายชราก็ไม่มาขายไม้ให้เขาสักที ทำให้ไม้ฟืนที่ใช้หมด เขาต้องทนหนาวและกินอาหารเย็นๆตลอดฤดูหนาว ทำให้เขาแค้นใจเป็นอย่างมาก พ่อค้าจึงคิดแผนการแก้แค้นไว้ในใจ เมื่อฤดูร้อนมาถึง ผู้คนเริ่มเตรียมพื้นที่ไว้เพาะปลูก พ่อค้าแนะนำให้ชายชราไปทำงานกับเจ้าเมือง เพราะเจ้าเมืองมีพื้นที่เพาะปลูกมาก ต้องมีงานให้ชายชราทำแน่นอน ชายชราและเด็กชายไปทำงานกับเจ้าเมืองตามคำแนะนำ แต่เจ้าเมืองผู้ละโมบกลับต้องการเอาเปรียบชายชรา เขาให้ชายชราไถพรวนที่ดินของเขา และเขาจะตอบแทนด้วยข้าวสาลีหนึ่งกระสอบ ที่ดินของเจ้าเมืองกว้างใหญ่มาก ธรรมดาไถพรวนเป็นเดือนจึงจะเสร็จ เจ้าเมืองคิดว่าชายชราไม่มีทางทนทำจนเสร็จแน่นอน และเขาจะได้อ้างว่าเพราะทำงานไม่เสร็จ เขาจะไม่ให้ข้าวสาลีแก่ชายชรา ทว่าเด็กชายบุตรเจ้าป่ากลับช่วยชายชราไถพรวนที่ดินอันกว้างใหญ่เสร็จภายในวันเดียวเท่านั้น เจ้าเมืองเสียหน้ามาก แต่เมื่อพูดไปแล้วก็ไม่อาจถอนคำพูดได้ เขาจึงให้ชายชรามารับข้าวสาลีหนึ่งกระสอบในวันรุ่งขึ้น คืนนั้น เด็กชายบอกให้ชายชราและภรรยา รวบรวมเอาผ้ามาให้เขามากที่สุดเท่าที่จะหาได้ เขานำผ้ามาเย็บเป็นกระสอบใบใหญ่ ใหญ่ขนาดที่ใส่บ้านเข้าไปได้ทั้งหลัง ในเช้าวันต่อมา เขาก็นำกระสอบนั้นไปรับค่าจ้างข้าวสาลีกับเจ้าเมือง เจ้าเมืองโมโหมากที่เห็นขนาดของกระสอบ เขาบอกกับเด็กชายว่าจะยอมให้เติมข้าวสาลีใส่กระสอบ แต่ต้องเป็นจำนวนที่คนหนึ่งคนยกไหวเท่านั้น เด็กชายรับปาก เขาเอาข้าวสาลีจากโกดังเก็บอาหารสามแห่งของเจ้าเมืองใส่กระสอบจนเต็ม และด้วยพละกำลังอันมหาศาล เด็กชายก็ยกกระสอบยักษ์กลับบ้านด้วยตัวคนเดียว เจ้าเมืองเห็นอย่างนั้นก็เป็นลมล้มตึงไปในทันที เด็กชายนำข้าวสาลีกระสอบยักษ์ไปขายได้เงินมามากมาย ชายชราและภรรยามีชีวิตที่ดีขึ้นนับแต่นั้น พวกเขาซื้อที่ดินใกล้ๆบ้าน และเพาะปลูกเล็กๆน้อยๆ ชายชราไม่ต้องไปตัดฟืนอีกต่อไป พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเมื่อครบสามปี เด็กชายก็เอ่ยลาชายชราและภรรยา เพื่อกลับไปอยู่กับเจ้าป่าพ่อของเขา แต่เขาก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมชายชราและภรรยาอยู่เสมอ